สวัสดีครับ ซีรีส์เจ็ดร้อยแต่งสวยแต่งซิ่งประโคนชัยวันนี้มารับรถ สิบล้อจากประโคนชัยไป อำเภอสังขะ รถเครื่องน็อก ตอนนี้ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าอ้นเองมาตั้งนั่นก่อนเอารีโมทมาตั้งให้มันแข็งก่อนเดี๋ยวมันขับไม่ได้นะ เออเอารีโมทมาตั้งก่อน เออ ปรับขึ้น อ่ะ กดนี้ก่อน กดตัวนี้ กดตัวนี้แล้วก็ อ่ากดตัวนี้ เออกดตัวนี้ เออ เออแค่นี้พอ อ่ะไปนี่แหละแล้วก็ stop อ่ะไป เดี๋ยวตัวแกลองขับดูก่อนที่เป็นแบบไหน อ่าได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ